อืม อ่าสิไปเที่ยวแล้วก็ยังได้เติมน้ำมันให้ลูกชายกกอยู่ ผ่านปั๊มน้ำมันอยู่เอ็นในสุเกมแม่แม่ อืมลูกชายกก อ่าแม่แม่แม่เติมน้ำมันบอกว่าบอเลยแม่สิไปล่ะผัดมาผ่านร้านใกล้ๆไอ้ไม้เป็นยังมาไหวอยู่ว่าแม่มันถึกได้เติมบ่เอาแม่สิไปล่ะ แม่สิไปแล้วยังให้แม่เติมอยู่ติเอาเอ็ดไปส่งแม่นี่ได้นะแม่ก็ต้องเติมให้เอ็ดแล้วว่าซ่าน ยังมาเสียเงินบอกเติมสามร้อยแล้วจะเติมหลายแล้วนะ
Tusen takk.
โอ้แม่ถ่ายวิดีโอก็บ่ได้ก็ได้เนาะเพราะว่าเติมน้ำมันให้
Ja.
แต่กี้บ่ให้ถ่ายวิดีโอเด้
Nei, ikke film.
บัดนี้พ่อแม่เติมให้เราถ่ายวิดีโอได้ กำลังนั่งเรือข้ามฟากเด้อ จะไปเที่ยววันนี้นะ
Nei, ferdig gå.
อายคนเด้อน้อยมันบอกว่าสะพานลอยน้ำขน้ำลงสะพานกระยุบลงหน่อยหนึ่งตีน้อยมันก็เป็นตะญาตินะ
เอ่อเฮาที่มาลูก
<laughs> น้ำขึ้นก็ขึ้นน้ำ
คือแบบ ใช่
อืม
มันมันบ่ได้ยึดติดเป็นสะพานลอยน้ำ
สะพานลอยน้ำว่าซ่าน น้ำขึ้นมันก็สูงน้ำลงมันก็ต่ำน้ำสะพานก็ได้ หอดทนแหมแล้วเดินแม่จะได้เห็นหนู ไปร้านไทยร้านแบมบู เอ้ยที่ทนแหม เข้าไปซื้ออาหารไทยก่อน โอ้
เข็มโมจิอันทุเรียน
บอแพง
เขาเคยเห็นเนี่ยเนี่ย
แพง เงาะเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งเราค่อยเอาค่อยเอา
เข็ม
ฮะ
เงินกูเบิดกูใส่สุกินมาม่าไปเอามาม่ามาเดี๋ยวนี้
เออแม่แม่นเจียวมามากคือกันเพราะว่า
ไปเอามาม่ามาเลย
เมื่อวานนี่ลืมฝากน้องกุ้ง เอาไปใส่หน่ะ
นายมุจะขนมขาไก่ไงอ้วน
คนรวยกำลังซื้ออาหารไทยสิพากันไปซื้อป้าเรียนอ่ะทำไมใส่สั้นจังเลยลูกหนูไม่หนาวเหรอเรียนนะ เรียนนะ อะไรเรียนอ่ะเห็นอะไร เอมม่า โอ้โห
มันสด
อืม
แต่แต่อันเป็นน้ำมันสิบ่สดเพิ่นว่า
อืมคน
ถ้ามีน้ำข้างใน
คุณบางคนรวยเขาเจ้าซื้อ
ชอบอันเล็กอันใหญ่ก็เลือกเลยนะจ๊ะ
เขาเจ้าซื้อบักทุเรียนมึงดูพุ่น
อืมเปิด
สิเมาเบิดนี่เป็นแถวยาวทุเรียนเบิดได้นี่
สั่นจ้ะเนาะ
ยับออกยับออกให้ยูทูบเบอร์ไทยซะก่อน ขนาดให้เจ้าเบิ่งดูพี่น้องเต็ม อืม เสร็จแล้วเหรอ เอาทำไมไม่เอาเต็มมามาเต็มให้แม่กินด้วยสิดูอีเลียนามันห้อนพุ่นน่ะโอ้ยเลียนาทำไมได้อันใหญ่จังเลย เอา เลย <laughs> พี่อ้วนเล็ก มานี่กันแล้วจะซิตี้ซี อืมเข้าใจเขาอยู่น้อยมันเหม็น มาหาลากินทุเรียนอยู่นี่ที่เจ้าเบิ่งด้วยนี่ เหม็นคักขนาดฝรั่งยัง
ฝรั่งเบิ่งแต่รู้ตัวเขาเนาะ
อืมฝรั่งยางไก่เขาเจ้าก็เหม็นเหม็นก็ยาแล้วแต่ข่อยมากินตรงนี้เจ้ายางไก่เองนะน้อยไอ้น้อยว่าหรอกวะ คนฟังออกบ่
มาจาก
อืม ลูกพากันไปกินแมคโดนัลล์กิน อย่างก็เหรอ
แม่กับนางกินเรื่องอยู่ข้างขยะอ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ เออแม่ก็กินทุเรียนอยู่ข้างขยะเพราะว่าต้องออกจากนี้สิได้ไปเล่นอันนั้นก็จะไปโรงแรมเขาที่บ่ให้เอาเขาเรื่องของเรื่องที่เจ้าเบิ่งแล้วนี่ ก็เลยเป้ากินให้มันเบิด
ก่อนเด้อพี่น้อง
ข้าวเหนียวพร้อมแต่น้อยบ่กินข้าวเหนียวดอก เอากินข้าวเหนียวแล้วมันเจ็บท้องมาซะมันมา
อืม
อืมฝรั่งนี่แล้ว มันก็จะว่าเอาน้ำกุละเนาะนิ่มนะ
อืมอืมอืม
ต้องกินให้เบิดเด้อบานเข้าโรงแรมบ่ได้ อืม
เขาไปว่าทั้งเขาก็ไล่ออกแล้วเนี่ย
อืม อืม
เห็นพึ่งเหรอ
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ แต่อันแรกแซ่บที่สุดอันแรกแข็ง
มา
อืม
เซียนเซียนเลือกทุเรียนมาทำนิ่มนะเซียนเลือกของนิ่มบ่แม่เลือกของแข็ง ว่าแม่มากกับมากนิ่มเพราะว่ากินกับข้าวเหนียว อืมร้านอาหารไทยอยู่ข้างหลัง น้อยไปที่ไปอยู่หมดแรงมันครับไปผู้เดียวมันหรอกวะ อัน ได้ห้องอยู่ติดกับ สนาม บอลพอดี แต่ว่าบนนี้บ่มีแข่งบอลเด้อ ก็เลยเงียบสี่หลี โอเคอยู่ห้องเขาก็ได้
มีมาให้แม่ดูใหม่ดิ
På min mobil.
เดี๋ยว
Vi har tjueen prosent. Vi kan, vi kan vel spørre Karoline.
คุณนะ
tjueen prosent er ikke viktig nå.
ป้าเข็ม ถ่ายรูปหน่อยไทยได้ไหม
Det har fiskesuppe, og så har det sånne entrecôte eller noe sånt.
ร้าน สาว
อ่าฮะ
Og så har det
Men kan I få lese så er det tung nuนะ
มาแล้วเด็กน้อยสองสาวนี่หิวแห้ง แก้มเลียหนาหน่อย
นี่กับเขาวมาจากยาง
ว่าได้คือบ้านเฮาเนาะลาดแกงลาดนั่นลาดนี่นะน้อยร้านผักหรือลาดผัก
อืม มันขายกาแฟอีเด้
เออมิดกับ
อยู่โรงอยู่โรงแรมท่อนน่ะมันให้กินฟรี
หมา อีเลน่ากับเอมม่ามีเฟซบุ๊กนี่จะไม่เหมือนกันเลยนะ
Det er ikke på Facebook.
อร่อย ไหมลูก
Ingen bruker du vet, bare gamlinger.
Og mamma og pappa.
Ja, men det er jo gamlinger.
สูเบาถ้วยน้อยมาใส่แจวมากินแม่ในเนาะแจวเนี่ย ซื้อบอกไปร้านเอกก่อนยังไงเอาเนื้อกองน้อยไปใส่เดี๋ยวเขาแซ่บ
อืมแต่นายเนาะ
น้ำจิ้มซอสเขาแซ่บเนาะ ที่ว่าน้องอ๋อยมักถึงสร้างอัน ซี่โครงแกะย่างอะไรน้อย ใช่ผู้บ่าวเตนั่นลูกสามคนนึงเลยน้อยอันนี้
คนอื่นก็สิว่ากูลูกสี่พุ่นละเนาะจองสองห้อง
อืม
ลูกอัน
ขึ้นแม่ก็บ่เห็นเขาเลยเนาะ ลงจะลงอินสตาแกรมเหรอ
ลงอินสตาแกรมเตะ
เออ
อร่อยไหมเอ็มมาแซ่บบ่
Folk liker Instagram, for liksom veldig kjedelig, synes jeg. Men selv om de liker folk som liker bilder, men sånn jeg bare swiper.
ป้องกันการคอนแทค
อืม
Nei, same. Hvor er hodet?
ทาสี
Du må ha rundt hodet.
สั่งไอศ ครีมมากิน
Må ikke. Noen folk er bare veldig rare oppførsel.
สั่ง dessert นะ แต่ย่านอ้วนนะกินแล้วก็ขึ้นไปกันนอน
Og det streker man nå.
อิซิโลดู ซื้อประมาณดูสั่นที่อยู่ของเอ็ม วิตามินเยอะกูปรุง ใครเดียวกับปรุงให้ชิโบ เออเก็บใส่กระเป๋า อ้วน kan du sjekke butikken hva tid de stenger?
อะไรแบบบ่
I går snakka litt med resepsjonen, du blir med meg.
Hva skal du med resepsjonen?
อืมพากันเฮ็ด TikTok อยู่ สาวๆ แพ็คของแล้วจะไปกินอาหารเช้า กินอาหารเช้าแล้วก็ มา check out จะพาเด็กน้อยไปเล่นน้ำ เลี้ยนนอนข้างบนเอม่านอนข้างล่างอันนี้แม่เอม่านอนอันนี้ไอ้น้อยนอนเด็กน้อยอัน อืมโยฮันนากับคาโรลีนานอนอีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องอันอ้วนกับอันพี่แนะลบคนลบคนสวยไปถ่ายรูปห้องหลัง ห้องน้อยสองสาวก็ได้ไม่ได้
เรียกแล้วรับไปแล้วก็เห็นแต่เอ็มมาไป
ไม่ได้ห้องใหญ่ วิวในเมืองอันเนี้ยห้องอ้วนกับโยฮันอีกกับพี่แนะ ห้องแม่เอมม่าวิวอัน สนามบอลเขาคือเปิดไฟงานหน่อยเขาคือไม่ได้เปิด
ไปอ้วนลง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพูดเก็บ
เก็บของจ้ะเก็บ
มาก็สุดงานไปหน่อย
เก็บกระเป๋า
ผัวซื้อให้เตี่ย
ไปเอาเลยไปเอาเลยภาษามากินดีกว่า
กินอาหารเช้าจ้า เดี๋ยวแม่มองแม่หน่อย
Jeg går til hente, gå og hente noe i kremflisa.
เดี๋ยวนะ ไม่เห็นเรียนนานเลย
Nei. Smør.
ไปเจ้าเบิงเนอะผัวรวยกินของเขาหลายหลายอาหารเศร้าเนาะกินแบบบ่บรรยะบรรยังเลย มากับมันกะ กะเสียหน้าเสียตาเนี่ยแหละจ้ะแต่ว่ากะแม่เอมาขับรถบ่เป็น
ไปร้านอาหารบอกเลยอย่าสั่งหลายนะ
เออ
มากินอาหารเช้าสิ
กินเออ
กินเลยกินหลายเลยนะ
กินหลายๆนะ เมื่อเช้านี่บอกลูกว่าเมื่อกี้หน่อยกินหลายๆได้ลูกกินหลายๆเพราะว่าเฮาสิบ่ได้ซื้ออาหารเที่ยงมาซั่น นี่มันเป็นร่วมกับค่าโรงแรมแล้วแต่นายนะคนไทยแหมวันนี้เขาจะได้กินอาหารแรงเธอเดียวเด้ว่าซั่น
สั่นตัวเนาะ
ลูก ลูกกับอีมก็คุ้มลูกกินมันก็ได้แต่แม่มาบ่ได้คุ้มลูกได้หมายถึงว่าก็มีเงินเนาะก็จะไปซื้ออาหารเที่ยงมา
ประหยัด
มาลักทายเขาเจ้าเลิกแล้วก็มาลักทายกันกับบ่กล้าทายหรอก อะไรเนาะอันเนี้ย ร้านอ่ะไอ้ โรงอาหารมันปิดอืม ปิด สิบเอ็ดโมงยี่สิบอ่ะ ก็เลยเฝ้ามาถ่ายของเขาเจ้า อยากยกบักพริกเขาเจ้าไปปลูกอยู่ว่าน่ะเขาเจ้าก็ปลูกได้งามขากงามเนี่ยเนี่ย แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นบักพริกไทยหรือว่าเพชรหรือบ่เพชร งามงามปลูกได้งามขากงามเนี่ยเขาเจ้าก็ได้ ใส่กรอก อันนี้ถั่วนี่แม่มามามักถั่ว ไข่ดาวจ้ะ เอามาเมื่อกี้ก็ไปเห็นไข่ต้มลืมเบิ่งไข่ต้มเนาะ แซลมอนลมควัน กับขนมปังกับแซ่บ น้ำอยู่เดี๋ยวน้องเขาจะจัดเดี๋ยวสิไปจัดอยู่บ้านแบบนี้อยู่ ไอ้น้อยว่ายืมเงินนี่ได้น้อย
อหย่าง
สิจัดแบบนี้ไหมโต๊ะอาหาร
จ้า
โรงอาหาร
เอาโต๊ะวงเลยนะนี่
โรงอาหารอยู่บ้านก็จะทำประมาณนี้จ้ะ
ไม่มีนะโต๊ะวงน่ะโต๊ะกลมน่ะ
เธอไม่เธอไม่มัก ขั้นได้นั่งกินโซนน่ะที่ขายอาหารมันเป็นเห็นบ่โซนเขาเจ้านั่งเบิ่งฟุตบอลนำแต่ว่าพวกแม่มาได้ขี้สิบโมง ครึ่งมันก็เลยหมองบ่ว่างก็เลยพากันนั่งทางในพี่ โซนทางใน พากันนั่งทางในพวกแม่ไอ้มา กับเขาไอ้น้อยบนนั่งทางนอกมันหนาวมันนั่งกินทางในอ่ะร้านอาหาร กินอาหารเช้าอิ่มแล้วก็ พากันไปขนของลงมาจะไปว่ายน้ำต่ออิ่มแล้วไปแล้วแบบนี้ไง เออของอีเลียน
Hej, ikke min.
ของไทยละน้อยนะเก็บเก็บเครื่องในป้าน้อย
ของหนูของหนู
เครื่องในป้าน้อย
ไม่ใช่ของหนูก็แปลงของหนู
เราจะไปอาบน้ำนะคะ
แค่นี้คันบ้านรู้แก
ส่วนเอเลียจะทำอะไรเอเลียนะ
จะไปฝัน
เลียยังไม่ได้แปรงฟันตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ
ของใครก็ไม่รู้ใช้ไปหมดโอ้อยากถ่ายรูปเหรอ
ไม่ได้ถ่ายหรอกวิดีโอนั่นแหละ
อันนี้อันนี้อันนี้มีอะไรมาดาม
เออของกินนั่นแหละ
แม่จะรีบไปอาบ
ถ้ามันขาดกดใส่ตรงนี้เลย เออเพราะว่าถุงหิ้วมัน มันยางพารามาจากไทยแลนด์มันดีอยู่ อันนี้สนามบอลที่ห้องอันพวกแม่เอมมาอยู่กับพอดีเหลียวลงมาเห็นชัดเลย เวลาเขาเจ้าแข่งแต่วันนี้บ่มีการแข่ง จ่ายค่าจอดรถ ไปกับสิแกอีกแล้ว นาทีละเบนนาทีละสองคนมาเนี่ย เยอะนะโทรหาใครลูก เอา